เหตุคงเพราะช่วงนี้ดูคลิปสตรีทฟู้ดของอินเดียบ่อยค่ะ เห็นสิ่งนี้เลยอยากลองว่ารสชาติเขาเป็นยังไง ปานีปูรีค่ะ นี่เลยสั่งมาลองชิมดูค่ะ ว่ารสชาติเขาเป็นยังไงกันแน่นะทำไมคนอินเดียถึงชอบทานกันมากเลย ในกล่องเขาจะมีแผ่นแป้งมาให้ค่ะ แล้วก็น้ำจิ้มสามอย่าง จะมีทั้งแบบเปรี้ยวแบบหวานแล้วก็น้ำจิ้มมะขามค่ะ ก่อนอื่นเอาแผ่นแป้งเข้าไปลงทอดก่อนค่ะ พอทอดปุ๊บก็พองปั๊บเลยค่ะ จะบอกว่าแป้งเขากรอบอร่อยมากเลยค่ะ ส่วนตัวไส้ไม่มีค่ะ เราต้องมาทำเอง อันนี้ก็ไปค้นหาสูตรมา ส่วนผสมของไส้เดี๋ยวขึ้นให้ดูนะคะ อันนี้ความจริงต้องใช้ถั่วลูกไก่ค่ะ หาไม่ได้เลยใช้ถั่วลิสงแทนค่ะ เสร็จแล้วก็ปรุงรสตามชอบเลยนะคะ คลุกๆขยำขยำให้เข้ากันเลยค่ะ ชอบอะไรมากน้อยใส่เพิ่มลงไปได้เลยค่ะ มาถึงตอนนี้ไส้เราก็พร้อมแล้ว มาเตรียมน้ำจิ้มกันค่ะ น้ำจิ้มแต่ละซองมันจะมีสัดส่วนในการใส่น้ำบอกอยู่ข้างกล่องนะคะ พอดีลืมดูค่ะ ก็เลยใส่แบบกะๆไป แต่ก็ได้อยู่นะคะ น้ำจิ้มคือเข้มข้นทุกซองค่ะ น้ำจิ้มคือมีทั้งแบบเปรี้ยวแบบหวาน แล้วก็เป็นน้ำจิ้มมะขามสำหรับเพิ่มความเปรี้ยวนะคะ ถ้าใครชอบเปรี้ยว มาถึงขั้นตอนสำคัญค่ะ ก็คือการชิมค่ะ ต้องเจาะๆให้เขาเป็นรูอย่างนี้ก่อน แล้วก็ใส่ไส้ลงไป หลังจากนั้นก็ตักน้ำจิ้มทั้งสามอย่างเลยนะคะ ส่วนตัวคิดว่าอร่อยดีนะคะ หอมกลิ่นเครื่องเทศ แต่ถ้าใครอยากรู้ว่ารสชาติเป็นยังไง อยากจะลองทำดูบ้าง ไปดูที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้ค่ะ aeyshop ชวนทำชวนช็อปค่ะ